เมื่อเมื่อกี้แม็กเมื่อกี้แม็กเข้ามาเป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เดินไปตลาดไปกินข้าวมาทุกคนเห็นไหม
อืม
พอตอนนี้มาหน้าดูแบบ
อันนี้เข้าห้างได้ละ
หน้าดูแบบหน้าดูสดชื่นอ่ะ
เดี๋ยวนี้
ถ้า ก็เป็น
before after นะครับผม
ดีป่ะนี่
ได้ before after
เออ
ผลิตภัณฑ์ดีแค่ไหนนะครับผมแต่อย่าลืมทาคอด้วยนะครับ
ในหน้าเดียว
นี่ฮะ
เราสิมาบอกว่าอัน อันนี้อะไรดิ
อ่ะคือบ่คือเฮาท่าของเสียนั่นเนาะ
อ่าเป็นปาก
เออคือว่า คือว่าคือเคยเอาท่ามาอีกแล้ว
เห็นไหมทุกคน
เออ
เออบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆนะฮะแนะนำแนะนำ
เอาจริงๆนะน้องๆแดนเซอร์หรือว่าพี่ๆน้องๆแดนเซอร์อีกหลายๆหลายๆวงนะนะบอกเลยว่าเออถ้าอยากแบบดูดีเหมือนแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกทำไงลองซื้อไปใส่เลยในราคาที่กันเองแล้วก็บอกเลยว่า packaging ของเขานะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่า packaging เขาดูแพงมากทุกคนเหมือนแบบแบรนด์แบรนด์ดังๆในเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะถือแล้วรวยถือแล้วแพงถือแล้วมีสง่าราศีใช้แล้วคือไม่ cheap นะครับดูแพงบอกเลยนี่ตัวนี้ยิ่งแนะนำเลยมีส่องเบอร์นะครับกดตะกร้าไปเลย
ใช ครับ
ได้
ก็สิบอกเลย อืม
<laughs> น้องฟุกหน้าฉันคอใครเอ็นดู
คอใคร
สั่งสบู่แล้วค่ะขอบคุณครับ
ปรบมือครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรบมือนะครับ
นี่ทุกคนสบู่สบู่ก็ใช้ดีเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ตอนนี้อ่ะ
ทุกคนครับ
บอกเลยว่าใช้ตั้งแต่ที่เราได้แจกกันตั้งแต่
ไปที่ลาวลาว
ที่ลาวอ่ะ
ไปทริปที่ลาวแล้วนะครับ
ตอนนี้
ใช้มาถึง
ทุกคน
ตอนนี้รู้ไหมพวกกันรออะไรอยู่พวกเรา
รออะไร
รีวิวอะไร
ผลิตภัณฑ์สบู่อยู่ตอนนี้เพราะว่านี่
สบู่ใช่ไหมอันนี้ไงมีพี่ๆเขาบอกว่า
เพราะว่าใช้หมดแล้ว
พี่ๆเขาบอกว่ารีวิวสบู่หน่อยค่ะกันแดดที่น้องขายตกหกมีโปรสองหลอดห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ปังมาก
บอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะโอ้รีวิวสบู่
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวรีวิวสบู่เราให้พี่ฟุกรีวิวสบู่ดีไหม
เฮ้ย
ใช่แต่ว่าต้องมีน้ำนะ
แต่ว่า
แล้วปลาของกูย่าน
แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่สามารถลงไปที่สระได้นะครับทุกคนเนื่องจากมันมันมันเป็นอันนี้เนาะ นิดนึงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะบอกเป็นแบบสรรพคุณแล้วกันนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวให้พี่ฟุกดูนี่ตรงนี้ให้ทุกคนดูด้วยนะฮะจะเป็นก้อนแบบนี้เลยสีสันสีฟ้า
ไม่ไม่ต้องแต่ว่าให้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 คนดูหน้าผมใช่ไหมแต่ผมจะไปล้างมาให้ดู
นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟุกจะไปล้างให้ดู
หน้าคนท่าแล้วลงไปเล่นน้ำกลับมายังคือเก่า
ยังบ่ทันออกอยู่
ให้พวกกับกล้องวายุอ่ะใช่
อยู่พระท่านเดี๋ยวออกอยู่
เนี่ยเห็นป่ะนี่
แก้มเล่าก็ยังเหลือๆอยู่เด้อพี่น้อง
ปา
กันน้ำมาก
ขนาดบอกเปียก
นี่
มาดู
กันน้ำมากกันเหือกันน้ำนะ
เดี๋ยวจะให้เอาให้พี่ฟุกไปล้างให้ดูนะครับบอกเลยว่าล้างแล้วหน้าไม่เหนียวนะครับทุกคนบอกเลยว่า
กันเหือพะนะ กันเหงื่อ
อ่ะให้
หน้าเกลี้ยงสะอาดช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื่นนะครับ
อ่ะให้ให้ดูดูได้เลยอันนี้หน้าที่แบบว่ายังไม่ได้แต่งอันนี้หน้าที่แบบทำมาแล้ว
กดกดครับกด
พี่ฟุกไปล้างให้ดู
กล้องมายุมาล้างมาล้างหน้าด้วยกันเร็ว
ห้องน้ำเลยครับ
เออ
ก่อนนะครับทุกคนกดกดนะกดกดนะ สวัสดีนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนตะกร้ากำลังขึ้นโอ้โหขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ทุกคนสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนสามารถพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ทุกคนหรือว่าใครเคยใช้ตัวไหนแล้วเนี่ยสามารถมาแลกเปลี่ยนนะครับมาแลกเปลี่ยนเออเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะกันว่าใครใช้ตัวไหนชอบแบบไหน ตัวนี้ชอบเพราะอะไรแบบนี้สามารถคุยกันได้นะครับ
อืม ไก่
ทุกคนครับเพราะว่าบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์โซนะครับเราเน้นของการใช้งานจริงๆนะครับทุกคนแบบว่าใช้ได้จริงๆนะครับ
ใส่
ทุกคนไม่ใช่แบบว่ามาเน้นแบบว่าไลฟ์ขายให้ทุกคนอย่างเดียวนะผมบอกเลยว่าใช้จริงทุกตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวใหม่ สอง ตัวนี้ที่ผมจะเอาไปลองใช้นะครับ เพราะพูดจริงๆว่าทุกตัวในเนี้ยผมลองใช้หมดแล้วแล้วก็ใช้จริงด้วย โดยเฉพาะกันแดดแล้วก็เนี่ย tone up ผมติดกระเป๋าไว้ตลอดเลยนะครับทุกคน
ใช
สอง ตัว่นี้ แล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง item
แต่ชอบสีนี้มันมันดูมันดูเข้าได้ทุกโอกาสนะ
อีกหนึ่ง item ใช่ใช่ครับทุกคนเห็นไหมเหมาะผู้ชายก็ได้ไม่จำเป็นเราต้องเอ้ยคนแต่งหน้า
อืม
ถ้าคนแต่งหน้าไม่เป็นสามารถแต่งได้นะทุกคนแค่แบบทุกคนเอามือ blend นะครับเบาๆค่อยๆ tap ค่อยๆ tap ค่อยๆ
เกลี่ยให้ทั่วหน้า
tap ใช่นี่นิดนึงทาตรงปากนิดนึงเนี่ยสามารถไฮไลท์ตรงจมูกได้ด้วยเห็นไหมนะครับ
แก้มตาปากได้เลยนะครับเนี่ย
แก้มตาปากได้ใช่ไหมครับใช่เลยนะฮะ
แก้มตาปากแล้วก็อย่าลืมหน้าผากด้วย
blush on สีม่วงกับสีชมพูต่างกันยังไงคะสีม่วงกับสีชมพูเหรอครับตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นเนื้อ balm นะครับทุกคนคือที่เห็นเป็นสีม่วงนี่คือเป็นเป็นเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีของ packaging ในการที่ทำมานะฮะแต่ว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนตามสภาพค่า พี เอช หรือค่าสีผิวของแต่ละคนนะฮะก็
ค่าอุณหภูมิ
จะได้สีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนครับ
ค่าอุณหภูมิของร่างกายด้วยของแต่ละคน
แบบหมด
ใคร
น่าจะน่าจะข้างในอ่ะ
ทุกคนครับ
ทุกคนครับคุณจะมาแล้วทุกคนต้องกดตะกร้านะครับ
ทุกคนต้องกดตะกร้านะครับ ทุกคนถ้าทุกคนกดตะกร้าไฟจะติดนะครับ ถ้าทุกคนกดตะกร้าไฟจะติดนะครับช่วยกันกดตะกร้าหน่อยนะครับ
ทุกคนลองลองแกล้งๆกดดูดิ
ไม่ใช่หน้ากล้องนะก็ไม่ใช่คอกล้อง
พออาบน้ำหมายเลขสอง
ไม่พี่อาบน้ำไม่ได้
ไม่ไม่ได้
อ่
โอ้
อ่ะ
มาแล้วเห็นไหมล่ะทุก
าแสดงว่ามีคนกดไปแล้วเป็นจำนวน
นี่
คน
มาก
ล้างหน้ามาแล้ว
ไหนพี่ฟุกเข้ามาดูซิพี่ฟุกเข้ามาดูซิพี่ฟุกล้างหน้าแล้วนะครับทุกคน
ไหนดูซิ
มากลับอีกแล้ว
อ่ะเข้ามาเข้ามาเนี่ยนะ
เราเราหันลองเกือบ
อ่ะ
น
แอนไหมล่ะทุกคี
่
น
จากแบบว่าเมื่อกี้นี้คือที่กล้องวายุลงลงไปล้างลงไปเล่นน้ำเมื่อกี้ใช่ไหมไหนดูซิ
เกลี้ยงมาก ใช่
น้ำไม่เขาเรียกเครื่องเครื่องอะไรที่ที่ลงไปไม่ออกเลยแต่พอใช้สบู่เท่านี้ตัวเนี้ย ดูดิ
มันก็มันก็ออกเลย
ความรู้สึกตอนนี้หลังจากล้างเป็นยังไงบ้างบอกหน่อยมีความชุ่มชื่นไหม
รู้สึกสบาย ใช่รู้สึกสบายผิวหน้ามากรู้สึกแบบว่ามันแบบ เขาเรียกไม่ไม่ได้มีความเขาเรียกหน้าแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แห้งใช่ปกติ
มันไม่แห้งตึงเนาะมันไม่แห้งตึงนะครับทุกคน
ปกติพอเราใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าอะไรคือแบบว่ามันจะมีความแห้งใช่บางตัว
อ่าบางตัวมันใช่บางตัวมันเขาจะแบบทำให้ผิวเราแห้งนะฮะแต่ตัวนี้บอกเลยว่า
ใช่ใช่ แบบว่าไม่มีเลยครับผม
ถ้าใช้เป็นประจำนะครับ ทุกคนยังจะช่วยนะครับ ในส่วนของบางคนที่แบบว่ามีสิวหรือว่ามีริ้วรอยนะครับ ทุกคนสามารถช่วยลดได้
อืม
แต่จะไม่บอกว่าใช้แป๊บหนึ่งแล้วมันจะเห็นผลทันทีนะทุกคน ทุกคนต้องใช้อย่างเป็นประจำแล้วก็ต้องทากันแดดควบคู่ไปด้วย เพราะกันแดดจะเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ช่วยป้องกันเป็นอันดับแรก แบบว่าเขาเรียกว่าสิ่งแสงหรือว่าสิ่งแบบแปลกปลอมใช่เข้าสู่ผิวเราใช่ครับผมนี่แหละ
ยูวีเอ ยูวีบีมลภาวะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะทุกอย่างมันก็ต้องไปเป็น step นะครับทุกคน
บางคนอ่ะคิดว่าเออฉีดหน้าหรือแบบเหลืออะไรเงี้ยเพิ่มวิตามินมาร์กหน้าแล้วแล้วมันพอแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มากไปกว่านั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นคือการ maintenance ใบหน้าของเราเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆในการดูแลซึ่งราคาของแบรนด์โซนะครับทุกคนต้องบอกว่าทั้งลดแลกแจกแถมทั้งโปรโมชั่นต่างๆนานามาให้เนี่ยคือต้องบอกว่าคุ้มสุดคุ้มให้กันกับทุกๆคนเลยนะครับคุณลูกค้าครับถ้าคุณลูกค้าไม่กดตะกร้าตอนนี้นะครับก็จะบอกเลยว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าโปรโมชั่นจะมาอีกเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ เพราะว่า
ตัวนี้เลย
ครีม
ครีม
ครับผม
แดด
กันแดดหรือว่า sunscreen อที่เหมือนกันกับเอ่อเป็นเหมือนกึ่งของรองพื้นด้วยหรือว่า
ใช่
balm ก็ดีนะครับ ทุกอย่างคือต้องบอกว่าพี่เล็กนะครับ คือทำมาให้เราใช้ได้อย่างดีมากๆ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการทำแบรนด์ของเอ่อพี่เล็กเนี่ยคือมาจากเป็นคนที่แพ้ง่าย แทบจะทุกอย่างนะครับ คนแพ้ง่ายสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับก็คือใคร allergy หรือว่าแพ้ใด
ใช่ครับแล้วเขาเรียก
ๆ ในเรื่องของผิวที่มันมีความ essential หรือต่างๆเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ทุกตัวของนี่เลยครับผมของแบรนด์โซนะครับ
ใช่แล้วครับ หน้ายันตัวเลยทุกคนใช้ได้
ใช่
จริง
หมดเลยนะฮะบอก
ใช้ได้หมดเลย
อืม
เลยนะฮะ
คือตอนนี้รู้สึกว่าสบายผิวหน้ามากหลังจากที่ล้างหน้ามา
นี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับทุกคนกับราคาตอนนี้ในตะกร้านะครับ
ใช่
ทุกคนครับ
ไหนใครกดแล้วบ้างอ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยสิคุณนะคะ
อู้
ขอเสียงนะครับ
<laughs> นะครับ
ผู้ใดเคยผู้ใดกดตะกร้าแล้วผู้ใดเคยใส่แล้วใส่เบาสู้เนี่ยเป็นอย่างพี่น้อง
อ่ะใช่มีคนบอกอ่าใช้โลชั่นที่อยู่
อืม
อยู่หอมมากค่ะสั่งซื้อ
ใช
ตอน่ขายที่เราเยอะ
โลชั่นหอมมาก
เห็นไหมจริง
มาก
เห็นไหมเป็น tone up หอ
จริงจริง
บอกเลยครับผม
มมากบอกเลยทุกคน
แล้วกลิ่นใหม่เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยใครที่ยังไม่กดนะลองกดดูเพราะว่ากลิ่นเขาหอมแบบสะอาดมากนะครับผมแล้วก็ลองทาดูแล้วเมื่อกี้นี้ก็มีความทำให้ผิวลื่นแล้วก็มีความชุ่มชื้นแล้วก็ซึมง่ายนะครับ
หอมจริงๆครับผม
ครับผม
ผมซึมซึมซึมเข้าไปในผิวของเราได้ได้ง่ายมากๆนะครับอืมหรือถ้าใครแบบว่าเออเบื่อสีชมพูแล้วก็ลองมาซื้อสีนี้ดูก็ได้นะครับผม
ไม่เคยใช้ตัวนี้เลยอ่ะ
ไหนลองเวฟลองทาดูสิ
อ่าให้น้องเรียกลองทาบ้าง
มัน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 โอเคเลยยูจริง
อุ้ย
แบบไม่อวยแบบไม่ใช่เพราะว่ามานั่งขายของแต่คือแบบว่าซึมดีกิ่งกิ่งนะทุกคน
จริงๆนะครับ
กิ่งกิ่งสบู่นี่ก็ล่างให้เบิ้งแล้วนี่ก็ออกเกลี้ยงออกอีหลีแหม่
แมนแบบเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยไม่มีอย่างเลย
แหม่
เห็นไหมล่ะ
บอลเนี่ย
เกลี้ยงอย่างบ่มีอย่างเลยหูตายังไปหมด
จากตอนแรกจากตอนแรกว่าข้างไหน ข้างนี้มีใช่ไหมตอนเนี้ย ผิวเท่ากับข้างนี้แล้วพอล้าง
ใช่ใช่
ล่ะ
ออกเกลี้ยงอีกออกเกลี้ยงมาสั่นล้างออกสะอาดหมดจดจริงๆเกลี้ยงมาสั่น
ใช่ใช่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะบอกแล้วไงล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ขอบคุณครับทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยว
บอกเลยผลิตภัณฑ์หน้ามากครับผม
บอกเลยว่าใช้ดีทุกตัวทุกคนนะ การันตีนะครับ
ใช่ครับผม
จากการใช้จริง ๆ นะครับก่อนที่จะมา
รีวิวให้เห็นจริงๆเลยครับผม
นำเสนอให้ทุกคนนี่คือได้ใช้กันจริง ๆแล้ว
มันดูมันดู
ใช่ครับผม
นะครับ
อิ่มน้ำขึ้นนะ
ใช่อันเนี้ยอ่ะไหนน้องเวฟลองรีวิวดูซิน้อง
ใช่ไหม
ใช่มันดู
เวฟลองลองนี่ดูแล้วอ่ะ
เห็นไหมมีความแตกต่างดูนะครับ
คือคือใช้เมื่อกี้นะครับผมก็คือแบบเว็บเล่นน้ำมาเนาะแบบผิวเว็บแบบขาดน้ำมากเพราะว่ามันแห้ง
อืม
แล้วพอทาไปข้างซ้ายอะคือแบบอิ่มน้ำ
เห็นไหม ปึ๊บ
มันจะมีความวาวๆถ้า
ปรับ มีความ
ใช่ใช่มันมีความวาว
ของจริงเขาจะดูมีความวาวๆเหมือนน้ำกลิ้งอ่ะ
มันจะมีความแบบมี glitter เหมือนน้ำกลิ้ง
ใช่
ๆใช่เห็นไหมจะสังเกตได้เลยว่าแบบมันมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ผิวมันจะดูเปล่งประกายมีออร่านะครับทุกคนดูสิ
มันจูอันนั้นขึ้น
แล้วคือกลิ่นมันหอมมาก
ใช่ใช่ใช่
ต้องทาให้ครบสองข้าง
ได้ครบสองข้างนะฮะไหนลองทานดูทานแล้วก็เปรียบ
<laughs>
ใช
เทียบกันทีเนี้ย
่
อืม
ไหนดูซิพอทาสองข้างครบปุ๊บ
ปึ๊บนี
เห็นไหมล่ะทุกคน
่ ความโกล
ความ glow ของเขานะฮะทุกคน
อันนี้โทรศัพท์ธนูใช่ปะ
อ๋อ
โอเค
อยู่นู่นอยู่นู่น
เราเราลองไว้
ตะกร้าหนึ่งได้สามก้อนใช่ไหมครับตะกร้าหนึ่งได้สามก้อนใช่ไหมครับ ทุกคนใช่ไหมครับเดี๋ยว
เราลองกดดูสิ
สักครู่นะครับ ทุกคนครับมันตะกร้าตะกร้าตรงไหนดูตรงไหนอะ
ปัดนะ
ไม่ใช่
ปัด
อ่ะลอง
เจ้าอะไร
หน่อยดิ
ก็อยู่ตรงนั้นไง
อันนี้ไม่ใช่
ลงเสื้อไหม
เนี่ย อืม
ฮะ
สองสอง
จะไม่มีได้ไง
สองสองทุ่ม ลงสอง
เอาลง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  โอเค อันเราก็วนๆกันมาไม่ได้
ได้ครับโอเคทุกคนครับ
เก้าสิบเก้าบาทได้สามก้อนเองถูกไปไหนคือใช้ได้สามเดือนเลยทุกคนเอาจริง
ฮะ โอ้โหทุกคนเก้าสิบเก้าบาทสามก้อน
อืม
เก้าสิบเก้าบาทสามก้อนแล้วหนึ่งก้อนนะคุณหนึ่งก้อนใช้ได้นานมากนะครับทุกคนหนึ่งก้อนใช้ได้นานมาก
อืม
สามก้อนเอาจริงๆนะหารกันกับเพื่อนตกคนละสามสิบสามบาทเอาไปแบ่งกันใช้ทุกคนนี่เห็นไหม
เออใช่ใช่ใช่
เอาไปแบ่งกันใช้นะฮะหรือว่าจะซื้อเนี่ยเป็นเซ็ตเก็บไว้ใช้ก็ได้นะครับทุกคนสามก้อนเก้าสิบเก้าบาทเองทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนนะฮะลองใช้ดูนะครับทุกคนครับเนี่ย
ลองกดตะกร้าเลยนะครับ กดตะกร้าลองดูเลยนะครับผม
กดตะกร้า ลองดู นี่
สีบาร์เมื่อกี้ทุกคนถามใช่ไหมว่าว่าสีม่วงมันต่างจากสีชมพูยังไงต้องบอกว่าจริงๆสีม่วงเนี่ยบางคนคิดว่าเฮ้ยมันจะดูเข้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวฝุ่นหรือว่าเป็นตัวแบบบาร์นะครับตอนนี้คือต้องบอกว่าช่างแต่งหน้าทุกๆคนนะครับที่ in trend นะครับผมที่เทรนกับเอ่อในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของการแต่งหน้าต้องบอกเลยแม้กระทั่งอย่างของน้องอาร์มเองนี่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้กีตาร์เคยได้ไปลองลองใช้กับของน้องอาร์มก่อนนะครับหมายถึงว่าในเรื่องของเฉดสีนะครับกลายเป็นว่าชอบสีม่วงเฉยเพราะมันทำให้หน้าเรามีความละเลื่อแล้วก็ดูมีความเป็นธรรมชาตินะครับอย่างอย่างบางคนอย่างเงี้ยคือสามารถปัดที่หน้าแก้มได้อย่างสีเนี้ยเมื่อกี้กีตาร์ก็ปัดอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยคืออย่างบางคน
ใช่ครับ เออครับ
makeup งี้ใช่ไหมสามารถปัดอยู่ที่หน้าแก้มได้แล้วถ้าสีตรงตรงเนี้ยถ้าคุณอยากจะเพิ่ม volume ของมันหรือว่าคุณอยากจะใช้สีอื่นหรือเป็นสีที่คุณชอบอยู่แล้วเนี่ยคุณก็สามารถเพิ่มไปได้นะครับเพื่อให้หน้าเนี่ยดูมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูดูผิวสุขภาพนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากด้วยนะครับตัวนี้วันนี้กีตาร์ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแล้วดูเหมือนเขาจะมีหลายสีนะครับลองกดตะกร้าดูนะครับชอบใจสีไหนก็ลองดู
ใช่ นี่ไงอันนี้เป็นเบอร์อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามไม่เห็นเบอร์ศูนย์สามนะครับทุกคนลองไปกดดูนะฮะ
นะครับผม เบอร์สามอืม อืม
ว่าแต่ละคนอาจจะชอบแบบสีไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ผิวแต่ละคนอาจจะเหมาะกับสีที่ไม่เหมือนกันนะคะลองลองเลือกลองใช้ดูนะฮะ
ใช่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 
หรือว่าหรือว่าอยู่กับเพื่อนบางทีคนอยู่เป็นแบบอยู่นักศึกษาอยู่หอเงี้ยลองซื้อแล้วลองมาแชร์กันดูลองมาสลับสีกันดูสิว่าเอ้ยเผื่อชอบสีนี้สลับกันได้นะทุกคนนะเออ
อืม ใช่ใช่เด็กๆอะคือแบบว่าแบบ
ใช่
ได้เลย
ขอความสวยความงามนะครับทุกคน
เนี่ยดูอย่างหน้าพี่แม็กซ์นะครับก็คือตาแก้มปากนะครับผมก็คือแพ็กเกจตัวเดียวคือจบเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากแต่งหน้าแบบหนักมากก็คือใช้เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับผู้หญิงใช้ได้เด็กผู้ชายก็ใช้ได้เด็กผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับได้ทุกทุกเพศทุกวัยด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม กดตะกร้าเลยนะครับทุกคนไม่งั้นบอกเลยว่าอันนี้คือดีจริงๆไม่ใช่แค่ตัวนี้หรอกทุกอันเลยเนี่ยนั่ง test ดูเนี่ยคือดีหมดเลยทุกคน
ไหน
ตะกร้าหนึ่งกับสามประมาณประมาณ อะไรนะกรัมต่อก้อน
ประมาณกรัมเท่ากันไหมครับตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าสามนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว let let me see
จะดูให้นะ
มันคือตะกร้า
เปิด
ครับทุกคนตะ
อะไร
ดูไหม
ตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าสามใช่ไหมครับทุกคนแต่ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีเป็นขนาดเป็นไซส์ที่เป็น
หนึ่ง หนึ่งกับ
มาตรฐานนะครับนี่
เอาออกจากบ้านอ่ะ
เป็นเหมือนแบบว่ากินมะเขือเทศ
ใช่
เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วเราผิวเรามาดูสุขภาพเนี่ยอย่างส่วนตัวตัวนี้ก็คือใช้เสร็จเดี๋ยวเราเอาไปเลยนะครับผม
อืม <laughs> จริงๆเขามีสามสีนะครับทุกคน สามสีสามเบอร์นะฮะนี่เบอร์ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์สองเนี่ยมันก็เขาจะมีความแบบมันจะมีสีที่มีความแบบเป็นพีชพีชด้วยนะครับสำหรับใครเป็นสาวโทนแบบโทนสีแบบผิวเขาเรียกเป็นโทนร้อนเนี่ยใครเหมาะกับโทนพีชพีชชอบอะไรพีชพีชส้มๆก็สามารถใช้ตัวนั้นได้แล้วก็จะมันก็จะไล่เฉดขึ้นมาจนนะครับเป็นศูนย์สามอันนี้ก็จะมีความละมุนความมีความเขาเรียกม่วงม่วงชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอ่า
อุ้ยกดตะกร้าแล้วครับขายเก่งมากใครมีแต้วหล่อขอบพระคุณนะครับนี่นี่นี่ซื้อจริงกดจริง
มาขอบคุณครั บ ขอบคุณครับซื้อจริงกดจริงนะครับทุกคนนี่
ปังมาก เห็นไหมคนนี้เขาใช้แล้วแล้วอยู่หน้าเวทีเวลาเขาไป on stage อะไรเขาเต้นแรงมากบอกเลยอยู่หน้าเวทีนะเต้นแรงกว่าแดนเซอร์เราอีก
<laughs> แต่มีอีกคนนึงนะครับทุกคนที่อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะฮะไหนพี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่ป๊อกมานี่หน่อยพี่ป๊อกมาลองทาลิปให้ดูซิเร็วๆนี่
เออพี่พี่ปอกลอง test ดูก็ได้
เบื้องหลังเบื้องหลังก็ต้องเป๊ะนะทีมงาน
ทีมงานเบื้องหลังมา
มามามา
ของเราเบื้องหลังก็ต้องเป๊ะเดี๋ยวให้พี่ป๊อกนี่เห็นไหมทุกคนดูนะพี่ป๊อกตอนนี้พี่ป๊อกไม่ได้ทาลิปมาเนี่ยพี่ป๊อกลองสวอตแล้วพี่ป๊อกทาซิอ่ะพี่ป๊อกลองทานะพี่ป๊อกทานะ
ลอง tap ดู
แถบดูไปอีก
ใช่ค่อยๆเพิ่มได้นะครับทุกคนไม่ต้องแบบไปถู
ค่อยๆเพิ่มได้พี่ป๊อกค่อยๆเพิ่มได้
เพราะมันเป็นเหมือนเหมือน
ถูวนเขามันหนัก
ใช่เหมือน
ลิปเลยเนาะ
มากนะครับ
ใช่เหมือนลิปเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ย หน้าตาดูสดชื่นขึ้นเห็นไหม
เห็นไหมมันก็ใช้ทาปากได้อ่ะ
มันสดชื่นขึ้นอ่ะลองลองลองแก้มให้ป๊อกนิดนึงนะทุกคนนะลองแก้มนะ
เออ tap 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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยมันดีตาแก้มปากเลยนะทุกคน
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมสองสองข้างทุกคนสองข้างเห็นไหมมันจะมีความแตกต่างกันนะครับทุกคน
เออเออเลิศเนาะ
บอกเลยว่าไม่ว่าจะคนอยู่หน้า on stage นะครับหรือว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนพี่ทีมหลังบ้านของเราเนี่ยทุกคนก็ใช้ได้นะครับทุกคนนะอันนี้แบรนด์โซหมดเลยนะบอกเลยว่าเขาเรียกว่าความสวยความหล่อรอไม่ได้เนาะ
แบนโซหมดเลยจริง เราต้องบอกว่าส่วนผสมทุกอย่างที่พี่เล็กแบรนด์โซทำมาให้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในตัวไหนๆนะครับก็คือใช้ง่ายเกลี่ยง่ายนะครับแล้วก็คนแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ด้วยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเจ้าของแบรนด์เองนะคือเป็นคนแพ้ง่ายนะครับแล้วทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กันกับทุกๆคนนะครับและทุกๆสภาพผิวนะครับทุกคน
ใช่ อาถามพี่ป๊อกหน่อย
อืม
ส่วนตัวผลิตภัณฑ์แบรนด์โซเนี่ยพี่ป๊อกชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนมากที่สุดที่แบบ
โอ้โห
อืม
ไม่ใช่มากที่สุดที่แบบว่าเราใช้บ่อยมากๆหมายถึงประจำวันของเราเนี่ย
อืม แล้วมันหนูใช้นี่เลยกันแดด
เออ
กันแดดใช่ไหม
นี่นี่พก
ใช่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 เหมือนกันแล้วก็ใช้
ไหนไหนดูซิไหนดูซิ
พกมาอยู่พกมาอยู่
ว้าว
นี่
นี่
ป้าใช้จริงทุกคน
เห็นไหมล่ะเขาใช้จริง
นี่
หลอดยับแบบพกไปทุกที่จริงอ่ะ
เออเอ อ
ผ่านการบีบมาแล้วนะทุกคน
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะฮะเพราะแบบเพราะเพราะเราปฏิเสธไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่าแบบทีมหลังบ้านของเราเนี่ยทำงานคือบางทีต้อง
กันแดดใช่ไหม
อืม
ออกแดดต้องถ่ายคอนเทนต์บางทีแบบว่าต้องไปดูสถานที่ต้องไปเจอแสงแดดแสงไฟแรงๆก็คือแบบทำงานแทบจะแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันทุกคนก็เลยแบบเขาเรียกว่าต้องดูแลต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับกันแดด
บอกเลยว่ามีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันเรามากนะครับ
ทุกคนนะ ใช่เนี่ย
ส่วนตัวพี่กีตาร์น่ะใช้ตั้งแต่กิจกรรมที่ลาวใช่ไหมครับ
ครับ
มาจนถึงตอนนี้เห็นซองเล็กเอ้ยเห็นหลอดเล็กๆแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ยังใช้อยู่
มันใช้ได้เยอะนะ
นะครับสามารถเปิดดูได้ในกระเป๋าของกีตาร์นะครับแบบกล้ารับประกันเลยยังไม่หมดนะทุกคนคือใช้ทุกวัน
โอ้ใช้ได้นานมากเลย
ใช้ได้นานมากครูแน็
ใช้ใช้ได้นานใช้ได้
แต่อัน
กอืม
นาน
นี้อันนี้ก็ต้องแต่เรานะ
แล้วแต่
อาจจะด้วยความที่ว่ามันเกลี่ยง่ายมันก็เลยทั่วหน้าได้ง่ายนะครับผมคือมันก็ไม่ไม่ไม่เปลืองนะอืม
ใช่ครับ สามสิบกรัมแน่นๆนะครับทุกคนบอกเลยว่าแน่นหลอดแน่นมากนะครับทุกคนใช้ดีมากๆโอ้ย
อุ้ยขอบคุณครับน่ารักจัง
น่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับ
ขอบคุณนะครับ
สามารถจิ้มตะกร้าได้นะทุกคนนะ
จิ้มเลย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 นะครับ
จิ้มเลยจิ้มเลย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะอยากจะส่งต่อให้กับทุกคนนะฮะโอเคครับคุณแหกดังมาก
จริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนชมว่าขายเก่งมากจะต้องบอกว่าขายเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ได้ดีจริงๆเราไม่ไม่สามารถทำให้เราขายเก่งได้นะครับไม่สามารถพูดได้ขนาดนี้นะครับผม
ใช่ครับทุกคน
ดีจริงครับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์โซ
นี
อืม่ นี่นี่
บอกเลยว่านี่ลอง
เมื่อกี้เราไปที่กันแดดแล้วเราก็ไปที่ที่ตัว
ใช่ บาล์มนะฮะบาล์ม
บาล์มและเราก็จะกลับมาที่สบู่กันกันดีกว่านะครับผมอ่าเผื่อที่ใครหลายๆพี่ๆหลายๆคนเพิ่งเข้ามาอ่ะพี่แม็กเริ่มหน่อย
ได้ครับอ่า นี่บอกเลยว่าสบู่นะฮะสบู่ของแบรนด์โซตัวนี้บอกเลยว่าเขาเรียกว่าใช้ล้างหน้านะครับทุกคนหรือว่าบางคนแบบ จริงๆมันสามารถได้หมดเลยอาจจะผิวกายด้วยก็ได้เนาะทุกคนมันใช้ได้หมดนะฮะนอกจากจะให้แบบเขาเรียกว่าให้ความสะอาดแล้วยังให้ความชุ่มชื่นคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวนะครับว่าบอกเลยว่าสารสกัดเนี่ยก็มาจากธรรมชาตินะครับทุกคนครับล้างเป็นประจำนะครับจะช่วยลดในส่วนของบางคนมีริ้วรอยของสิวนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของจุดด่างดำที่เราเจอจากมลภาวะหรือว่าเจอจากแสงแดดนะครับทุกคนแต่แม้ว่าต้องใช้อย่างสม่ำเสมอใช้อย่างประจำนะครับทุกคนควบคู่ไปกับการใช้ครีมกันแดดด้วยนะครับป้องกันสองอย่างนี้มันจะช่วยเขาเรียกว่าช่วยช่วยส่งกันนะทุกผิวหน้าสะอาดแล้วปุ๊บเราป้องกันปุ๊บโอเคมันเป็นปกป้องผิวอ่ะทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้ล้างดีมากๆมันจะผิวผิวมันจะนุ่มเมื่อกี้ใครมาทานพี่ฟุกล้างหน้าเนาะพี่ฟุกแบบล้างหน้าแบบคลีนมากแล้วผิวมีความเด้งยังมีความแบบฉ่ำชุ่มชื่นอยู่อ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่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  ทุกคนถ้าทุกคนดูอยู่ในกล้องนะครับก็คือแก้มของพี่แม็กซ์ลันไม่ใช่ฟิลเตอร์นะครับมันคือมีความวาวนะครับ
เห็นไหม
เพราะว่าจากการ test ใช้จริงๆคือเหมือนมีน้ำกลิ้งบนหน้าเลยบอกเลยว่าชุ่มชื้นจริงๆ
มันเล่นแสงมันเล่นแสงเห็นไหมทุกคนมีความเล่นแสงมันเงาเห็นไหมเพราะเราลง
สั่งแล้วขอบคุณนะคะ
เอออีดีล่ะ
กันแดดไปด้วยเห็นไหม
หอยกระท่าลงไปอยุตนอยหนึ่งเดบามหนึ่งกับว้าว
เราลงกันแดด นี่ step แรก
อืม
step ที่สอง
เต็ปสองอืม
step ที่สามแก้มตาไฮไลท์จมูกได้ตรงข้างๆลิปใช่คางมีความเห็นไหม
เออแบบเทรนเทรนเนาะ
กรอบหน้า
เออ ใช่ใช่
กรอบหน้าข้างบน
นะ
ใช้ได้หมดนี่ตัวเดียวเอาอยู่บอกเลยทุกคนนี่เห็นไหมเป็น step step ไปและนี่เพื่อความเพิ่มความมั่นใจมาที่ Tone Up Body Lotion ตัวนี้เนี่ยฮะทาแล้วผิวหอมมากทุกคนบอกเลยว่าใครแบบใครอยู่ใกล้ก็ต้องถามว่ากลิ่นอะไรหอมมากตัวนี้จะเป็นกลิ่นเขาเรียกว่า
เออ
So Sweet เป็นกลิ่นมีความหวานหวานความละมุนนะฮะแต่ว่าใช้ได้นะทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กใช้ได้หมดเลยแต่ว่าตัวนี้ถ้าใครชอบความสปอร์ตหนุ่มผู้ชายนักศึกษาหรือว่าเป็นหนุ่มวัยทำงานก็สามารถใช้ได้ตัวนี้เขาจะมีกลิ่นความแบบสะอาดสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบทุกคนใช่เนี่ย
จริง ใช่ จริงทาเองก็หอมเองเหมือนกัน
ทาเองก็หอมเป็นกลิ่นแบบ clean clean สะอาดสะอาดนะทุกคนนี่พอเราเพิ่มความมั่นใจปุ๊บไปทำงานกลับมา
แล้ว
ไอ้โบท
พี่หมด
ไปเหรียญแล้วเนี่ย
ทำงานกับความมั่นใจมาปิดจบสุดท้ายก่อนนอนนะครับทุกคนล้างหน้าด้วยสบู่ของแบรนด์โซนะครับ
เออไปยกดัมเบล
นี่ล้างหน้าด้วยสบู่ของแบรนด์โซปิดท้ายจบนะครับทุกคนนอนได้อย่างสบายใจบอกเลยว่าไม่ว่าหนึ่งวันคุณจะไปเจอ หนึ่งพัน เหตุการณ์มานะฮะจะเจอไฟเวทีนะฮะเจอฝุ่นเจอมลภาวะบอกเลยว่าจบครบที่แบรนด์โซนะฮะตั้งแต่บำรุงจนถึงทำความสะอาดบอกเลยว่า
จริงจริงครับ
คุ้มมากๆรีบกดตะกร้าเลยนะครับทุกคนมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายนะครับมีหลายเฉดสีด้วยนะครับในส่วนของ blush เองก็มีถึงสาม blush ก็มีถึงสามเฉดสีนะครับเบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามที่แม็กถืออยู่จะเป็นเบอร์ศูนย์สามนะครับทุกคน
อืม
เนื้อเขาจะมีความม่วงๆแต่เขาจะเปลี่ยนสีนะครับตามค่า พี เอช หรือว่าตามค่าอุณหภูมิของแต่ละคนก็จะได้สีออกมาไม่เหมือนกันเนาะ
อืม อืม
ใช่แล้วก็ยังส่วนของตัวนี้เป็น sunscreen sunscreen ก็จะมีในสองเบอร์ด้วยกันที่แม็กถืออยู่จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับเบอร์ศูนย์หนึ่งเหมาะกับใครเหมาะสำหรับคนที่มีแบบว่าโทนสีผิวที่ขาวนะครับหรือว่าสว่างนั่นเองนะฮะหรือว่าใครนะฮะที่แบบว่าขึ้นเวทีแล้วบางทีมันต้อง
อืม
up โทนผิวขึ้นไปใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วเราก็แต่งหน้าเติม blush highlight เพิ่มก็พอดีหรือถ้าใครอยากได้แบบลุคประจำวันทาง่ายๆสบายๆแบบ tap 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 พร้อมและออกไปกันแดดผิวเนียนหน้าเป๊ะก็ต้องเป็นเบอร์ศูนย์สองนะครับทุกคนใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนอยู่ที่เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าความแบบ เขาเรียกอะไรความชอบของแต่ละคนเนาะทุกคนก็จะมีแบบมีความชอบไม่เหมือนกันนะฮะแต่บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวเราใส่ใจในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนผสมนะครับหรือว่าการใช้งานจริงๆนะครับนี่บอกเลยว่าคุ้มครบจบที่แบรนด์โซขอบคุณครับขอบคุณนะครับทุกคนครั
อืมอืม อุ้ยขอบคุณครับพี่ชมมี่ขอบคุณนะครับสั่งแล้วจ้าสั่งแล้วจ้าปังมากนะครับผม
บ นี่ ใครใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาคุยกันได้นะครับทุกคนครับบอกเลย
แล้วเนี่ยอันเนี้ยตัวใหม่นะบอกเลยว่าชอบมากตอนแรกคือมองจากแบบจากไกลๆตอนที่เดินเข้ามานะนึกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์
อืม
จริงๆแล้วง่ายต่อการพกพานะครับทุกคนก็คือแบบคุณสามารถพกแล้วใช้มันได้อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถใช้ได้ง่ายต่อการพกพาแล้วก็เอ่อ รูปลักษณ์ของเขาคือดูแพงนะครับถือแล้วดูแพงเลยดูนะครับดูอีกทีนึงนะครับนี่บอกเลยว่าเหมือนแบบของแบบมันของแบรนด์เกาหลีดังๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ
ใช่ อุ๊ยน่ารักกว่ามีความน่ารักดูดิทุกคนดูดิพอมาวางอยู่ด้วยกันนะทุกคนไม่อยาก
คิว
ไม่อยากใช้เห็นไหมดูดิมีความสีมีความน่ารักชมพูฟ้าเห็นไหมทุกคน
อืม
packaging ก็สวยนะครับทุกคนผลิตภัณฑ์ก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับทุกคนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยสั่งแล้วสาม
อุ้ยขอบคุณนะคร
อย่างเลยครับขอบคุณคัรับทุกคนคร
บขอบคุณนะครั
บั
บขอบคุณคุณนายตัวแม่
ไหนพี่ฟุกไหนพี่ฟุกไหนพี่ฟุก present สิ
ชอบสบู่
ขอบคุณคุณนายตัวแม่ตัวกลม
ชอบสบู่เพราะว่า
แป๊บนึงกินน้ำ
อืม
เพราะว่าอะไรนะ
นี่
เพราะว่าอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาอีกจะได้นั่งได้จะได้นั่งได้ฟุก
ชอบสบู่เพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าเมื่อกี้นะที่ที่ที่ทาทาน้องอาร์มทาให้ไปใช่ไหมลงลง
อืม
พวกครีมบำรุงอะไรต่างๆไปปั๊บใช่ไหมพอไปล้างหน้าไม่ใช่ไปล้างหน้าเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำอ่ะ
ก็ไม่หลุด
ไม่ออกไม่หลุดแต่พอสบู่ปั๊บพอล้างปั๊บพอล้างสบู่ออกปั๊บ
ไม่หลุด
ผมแบบว่าหน้าเขาเรียกอะไรคือระวังแค่ล้างแค่ครั้งสองครั้งอ่ะแบบว่าครั้งแรกปึ๊บปึ๊บก่อนใช่ไหมครั้งที่สองก็คือแบบให้เขาเรียกอะไร
อืมฟอกฟอกฟอกอืม
ฟอกฟอกอีกเพื่อให้แบบว่าให้มันให้มันทั่วทั่วหน้าเนี่ย ออกแบบเกลี้ยงเลยทุกคนเห็นหน้าแบบตอนแรกทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็นอย่างนี้อะไรมันจะเป็นแบบข้างนี้ข้างนี้ไม่ได้ทาข้างนี้ทาใช่ไหมตอนนี้คือแบบผิวหน้าเท่ากันหมดเลยแล้วหลังจากที่
อืม
ล้างเสร็จอะแบบโอ้แบบผิวหน้าแบบว่าไม่แห้งอะแบบอิ่มเขาเรียกว่านะมีความชุ่มชื่นใช่
ชุ่มชื้น
ชุ่มชื่นมาแล้ว
อืม
<laughs> ชุ่มชื่น
ชุ่มชื้น
ชื่อก็ได้
<laughs> ก็นั่นแหละแล้วแล้วพอปกติตัวเองใช้ผมล้างหน้าใช่ไหมครับแบบว่า หน้ามันแห้งหรือว่าใช้สบู่แบบบางครั้งก็เคยใช้สบู่ล้างหน้าใช่ไหมแบบแบบหน้ามันแบบแห้งแล้วแบบว่า
อืม
ก็เลยหน้าเป็นเขาเรียกพอแห้งแล้วมันจะเป็นขุยอะหน้าหน้าแบบจะเป็นขุยใช่ไหมแต่พอใช้ตัวนี้คือแบบคือแบบว่าไม่รู้สึกว่าหน้าเป็นขุยหรือหรือว่าอะไรเลยอะแบ
อืมอืมอืม
บางวันเราแต่งหน้าไม่ติดเนาะเพราะว่าหน้ามันแห้งไงทุกคนเพราะบางทีเราแบบว่าเราเราเขาเรียกว่าเราไปใช้แบบใช้ใช้โฟมหรือว่าใช้สบู่ที่มันแบบ
บดีมาก ใช่ ใช่มันแห้งมาก
ทำให้หน้าแห้งบางบางทีแบบเขาแค่คลีนสะอาดแต่เขาไม่ได้บำรุงไปด้วยอ่ะ
ไม่เอาจริงๆอ่ะสบู่แทบจะทุกประเภทนั่นแหละที่เวลาใช้ล้างหน้าหน้ามันจะมีความแห้งแต่บอกเลยว่าแบรนด์โซ
ใช่ อันนี้คือแบบ
คุณใช้ไปแล้วไม่แห้งแน่นอนครับเพราะว่าฟุกจิระลองมาแล้วเมื่อกี้ถ้าใครอยู่ที่ต้นคลิปนะครับผมก็คือแบบได้เห็นน้องทาทั้งบัตรทั้งปากทั้งตาแล้วก็ตัวตัว
ไม่เลยอ่ะ ใช่
sunscreen ด้วยนะครับคือน้องออกไปล้างเมื่อกี้นี้ปุ๊บกลับมาคือนี่คือผิวจริงๆของฟุกจิระครับผม
หมดเลย ใช่ แล้วเวลาเวลาเวลาล้างก็แบบแค่แบบไม่ได้แบบต้องแบบอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ต้องถูแรง
ใช่
อ่า
นะ
แบบแค่แบบ
ไม่
ค่อยๆวนวนวน
วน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 
ค่อยๆฟอกไป
เออ
วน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 หนึ่งถึงสองครั้งคือแบบว่า
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ออกแบบออกแบบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอะไรคือแบบออกหมดเลยเพราะว่าส่วนตัวตัวเองก็คือใช้ใช้ใช้อยู่ใช้จนหมดตั้งแต่เวลามาเพิ่งใช้หมดไป
ๆอืม อืม
คือแบบเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาเรียกว่าหลังๆมาคือหลังจากนั้นมาใช่ไหมเราก็ได้ไปงานอยู่บ่อยๆใช่ไหมไม่ไม่ใช่งานยาวเนี่ย
ใช่ ครับ
ใช้เนี่ยปั๊บรู้สึกว่าโอ้โหแบบล้างปั๊บสบายหน้ามากดีกว่าว่า
อืม
หยุดหยุดใช้หยุดใช้โฟมไปเลยอ่ะ
ใช่
อืมอืม
ช่วงนั้นอ่ะช่วงที่ได้มาคือหยุดใช้ไปเลย
ใช่ แต่จะแนะนำทริคนิดนึงนะทุกคนนะ ถึงเราจะมีสบู่ที่แบบว่าใช้แล้วแบบว่าช่วยบำรุงช่วยคลีนอย่างสะอาด แต่อีกสิ่งหนึ่งสำคัญนะ สมมติทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอ่าโทนเนอร์เป็น cleansing อยู่ที่บ้านของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ใช้ควบคู่กันใช้
อืม
ใช่
cleansing ของตัวเองเคลียร์หน้าตัวเองให้เรียบร้อยหนึ่ง step แล้วมาใช้สบู่ของแบรนด์โซล่าอีกรอบหนึ่งบอกเลยว่ามันจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสะอาดล้ำลึกไปยิ่ง
ใช่ ใช่ โอ้แบบ สดชื่นมาก
ดี
ขึ้นนะครับ
สดชื่น
มาก
ทุกคนใช่
มาก
เพราะว่าบางอย่างเราปฏิเสธไม่ได้นะเราเราต้องอาศัยการใช้แบบควบคู่กันไป
ใช่
ใช่
ถูก
ด้วยเพื่อ
ด้วย
ต้อง
ประสิทธิเพื่อ
ด้วย
ถูกต้อง
ประสิทธิภาพที่เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดเนาะของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนะครับทุกคนเนี่ยก็จะ
ใช่ ใช่
อย่างที่
เป็นทริค
อย่างที่บอกแหละไม่ว่าเราจะเป็นเราจะเป็นกินผลิตภัณฑ์หรืออ่าฉีดหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับมากไปกว่านั้นคือการ
ครับ
maintenance ผิวด้วยที่ด้วยการที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆคือสิ่งสำคัญมากๆนะครับผม
ใช่
อืม
นั่นล่ะ อุ้ยเหลือบไปเห็นอันนี้
ให้อีกครับ
อะไร
เหลือบไปเห็น
ขอบคุณครับ
เหลือบไปเห็นเหลือบไปเห็นเหมือนอันนี้
อะไร
ความสีทุกคนสังเกตไหมบางทีแบบเราใช้แบบจากธรรมชาติใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เคยเจอสีธรรมชาติที่มันจะมีความเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อผิวสัมผัสมันมีความเหมือนแบบธรรมชาติของส่วนผสมมันทุกคนมัน
อืม
มันนุ่ม
<clears throat>
อันนี้ก็นุ่มนะทุกคนบอกเลยว่าบางทีสิ่งใกล้ๆตัวเนี่ยอย่างเช่นสบู่ของเราก็จะมีสารสกัดของน้ำผึ้ง
ใช่
อืม
ทุกอย่างแบบว่าเราใช้ส่วนผสมที่จะค่อนข้างที่จะออร์แกนิกแล้วก็จากธรรมชาตินะครับทุกคน
เออ แล้วคือแบบหอมหอมทุก
อืม
อืม
ผลิตภัณฑ์เลยอ่ะทุกผลิตภัณฑ์ไม่กินไม่กินโดยเฉพาะตัวเลยอันนี้ชอบชอบกิน
อืมเดี๋ยวขอดม อืมอืมอืม
หอม
หอมนะ
มันแบบไม่เคยเพราะไม่ไม่เคยได้กลิ่นกลิ่นนี้มาจากที่ไหนเลยอ่ะ
เขาเรียกอะไรเหมือนสีฟ้าน้ำทะเลเนาะเหมือน
จร
ใช่ใช่
สีฟ้าน้ำทะเล
ิง
แล้วก็สวยด้วย
สวยมากจะมีความประกาย
แล้วเหมือนเขาผสมทองคำด้วยนะ
ใช่
ใช่ดู
ทองคำแท้
ไหมเป็นทองคำอ่
ใช่คือแบ
ด้วยนะครับ
า
บดีมาก
ทองคำบริสุทธิ์ต้องเรียกว่าอย่างนี้
สบู่ใช้ดีค่ะเห็น
ใช่
นั่น
ไหม
บอกแล้วไม่ได้คือแบบใช้ดีจริงๆครับยอมรับว่าใช้ดีจริง
สบู่ใช้ปรบมือ อืม
มีใครเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนสามารถพูดคุยกันได้นะทุกคนนะแลกเปลี่ยนกันได้นะ
ๆใช่พูดคุยกันได้นะครับผม ใช่ครับผม อืม
โอ้โห
เราเหลือเวลากันอีกไม่นานนักนะครับทุกๆ
อีกไม่นานทุก
รีบใช่
คนรีบกด
คน
ครับใช่ครับ
ตะกร้าเลยครับเพราะวันนี้คือเรามีโปรโมชั่นนะครับมีคูปองนะครับที่เรียกได้เลยว่าลดราคานะครับให้กันกับทุกๆคนนะครับผมรีบเลยครับใครที่เพิ่งเข้ามาสามารถถามเราได้นะครับว่าเอ่ออยากอยากจะรู้จากการทำงานของแต่ละตัวยังไงบ้างเงี้ยสามารถถามเราได้นะครับเพราะว่าเราเมื่อกี้เราก็เพิ่งรีวิวแล้วก็ถ่ายกันไปจริง
รีบเลยนะครับ ใช ใช่ ใช่
ใช่
ใช้ควบคู่กันได้หมดเลยนะครับผมทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับผมของแบรนด์โซนนะครับ
แอนโซนะครับบอกแล้วพี่เล็กใส่ใจผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับทุกคน
ใช่ใส่มากแบบว่า
ๆใช่ใช่
ใช่
ไม่ได้แบบใช่แบบ
อยากส่งมอบให้กับทุกคนนะ
ก็เลยอยากใช่เพราะพวกเราแบบก็ใช้จริงกันทุกทุกคนเลยใช้ทุกคนเลย
ใช้จริงนะครับทุกคน ใช้จนหมดไปแล้วไอ
คน
ใช่
เนี้ยคือจริงๆอันเนี้ยคือได้มาจากตอนที่อยู่ลาวเป็นครั้งแรกที่ได้ลองใช้แล้วก็ใช้มาจนหมดจนต้องกดสั่งอีกนะทุกคนจนต้องกดสั่งอีกคือเนี่ยใช้จริงๆอันนี้ก็ใกล้หมดแล้วแต่ว่าผลิตภัณฑ์ได้เยอะหมายถึงว่าปริมาณ
ใช่ ใช่ ปริมาณได้เยอะ
ปริมาณได้เยอะแล้วก็ใช้ได้นานเพราะว่าเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่าย
ได้คุ้มค่า
อืม
ใช่
ใช่
บางตัวถ้ามันเกลี่ยยากเราก็ต้องแบบมันต้องแบบ
ใช่อยู่อย่างนั้นอ่ะ
บีบลงอีกลงอีกแต่นี่มันสามารถเกลี่ยทีเดียวปุ๊บไปได้เลยเกลี่ย
อยู่งั้น ก็ไปเลยไปทั้งหมด
ไปเลย
ทีเดียว
เลย
ใช่ใช่ใช่
ทั่วหน้า
ดีมากครับผม
ใช่ ดูตะกร้าได้เลยนะครับทุกคนก็จะมีแบบว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับให้กับทุกคนได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ tone up นะครับ body lotion ตัวนี้นะฮะเป็นส่วนของ Aqua Glowy ครีมกันแดดนะครับเนื้อฉ่ำนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Sunscreen นะครับครีมกันแดดที่มีความเนื้อให้ความปกปิดตัวนี้มีสองเฉดสีด้วยกัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว balm นะครับเป็น balm blush นะครับทุกคนมีสามเฉดสี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะครับมีสามโทนสีแล้วก็จะเป็นในส่วนของสบู่นะครับทุกคนสามารถเข้าไปกดในตะกร้าได้นะจ๊ะ
ได้ครับ เลือกกันได้เลยนะครับผมใครถูกใจผลิตภัณฑ์ไหนนะครับผม
ตัวไหนกดได้เลย
ไม่ไม่ไม่ซื้อเพราะว่าแม็กไม่ทำปากจูครับ
เอาแม่แม่เอาแม่
อ๋อไม่ทำปากจูเหรอไม่อ่านไม่เห็นคอมเมนต์อีกหนึ่งสอง
จูไม่หมดเลยนี่ให้สามคนเลยจู
จูแล้วจูแล้วจูแล้ว
<laughs> จูแล้วนะครับจูแล้วจูให้สามคนเลย
<laughs> สงสัยต้องเหมาหมดทุกผลิตภัณฑ์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เนี่ย
เนี่ย
บอกเลย